เนี่ยหลวงพ่อเป็นมะเร็งพอหมอตรวจเมื่อปี49นี่มันจะขึ้นที่คอนี่เต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งอ่ะ เนี่ยมันขึ้นอย่างคอพอกเลย แล้วก็แล้วก็อย่างนี้โอมเลย ขาหนีบอีก ตอนนี้ไปหาหมอหมอ เขาก็เจาะเอาก้อนเนื้อเนี่ยไปตรวจก็7 วันก็เลยรู้เรื่องเขาบอกเนี่ยหลวงพ่อเป็นมะเร็ง ระยะ3ตอนนั้นเขาบอกระยะ3เขาบอกไม่ต้องทำอะไรนะหลวงพ่อดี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  เราก็ยังดีใจยังหัวเราะยังพอใจแล้วโอ้ดีดีดีจะได้เข้าโรงทันทีนะ ก็คิดว่าไม่รักษาหรอกอ๋อเป็นมะเร็งเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เป็นมะเร็งมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอก็ยังหัวเราะยังขำอ่ะขำตัวเองว่ามันเป็นมะเร็งเป็นอย่างนี้เหรอ ก็เลยมา4 เดือน ก็จะไม่ให้ทำหมอเขาก็ไม่ทำก็ดีเราก็ไม่ไปอะไรแต่เขาก็นัดเดือนนึงไปตรวจทุกเดือนน่ะ ไปตรวจดูก็ยังเขาก็ไม่ได้ให้อยู่ให้ยาอะไร นะเขาเพียงแต่สั่งเท่านั้นเองบอกว่าถ้าเป็นอะไรให้ไปหาเขา ก็เพื่อไม่ทรมานเราก็รู้ว่าอย่างนี้ถ้ามันเกิดทรมานมันเกิดเจ็บปวดอะไรขึ้นมาเขาก็อาจจะมียาที่ไม่ให้มันทรมานเดี๋ยวนี้เขาจะมียาอย่างนี้ เราก็พอใจแล้วใช่ไหมเราก็ดีแล้วพอใจแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยพออยู่มาหมอคนแรกเขาก็ พอดีเขาท้องแก่เขาเลยไปคลอดบุตรไปคลอดลูก หมอคนที่สองก็เข้ามาดูเข้ามาเห็นหลวงพ่อ4 เดือนแล้วนะ หมอคนหลังนี่เขาเลยบอกว่า หลวงพ่อต้องให้คีโมเคมีเขาเรียกเคมีก็ไม่เรียกคีโม <laughs> นะแต่นี้ตอนนั้นเราคิดว่าใช้สมุนไพรมาต้อง 3-4 เดือนนี่ รู้สึกมันก็ไม่ดีขึ้นมันก็ยังทรงอยู่ก็คิดว่า แล้วก็ต้องค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันเนี่ย พวกสมุนไพรก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะนะ <laughs> อย่างดีนี่ก็แพงนะเนี่ยนะ ยาบางอย่างนี่โอ้โหแพงนะ ก็เลยไม่หายก็ไม่ดีขึ้นกินยาจงยาจีนต้มก็ไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทุกข์อะไรแต่มันอ่อนเปลี้ยมันไม่มีแรงมันหมดสภาพเลยนะ เหมือนชีวิตเราเนี่ย 100% มันจะเหลือแค่20เท่านั้น ก็คิดว่าตายนะไม่ได้คิดว่ารอดนะ แต่ก็พอใจอ่ะก็ยังมีความสุขนะ แต่ว่ามันอ่อนเปลี้ยไปหมดมันไม่มีเรี่ยวมีแรงเดินนี่มันจะเซเลยมันทรงตัวไม่ได้เลย เนี่ยพอไปให้คีโม ตอนหลังพอให้มาผ่านมา 2-3 เดือนมันยุบเลยยุบจากก็ยังเพลียนะอันนั้นไม่หายหรอกชาไปหมดเลย คอเคองี้พองเลย เกินน้ำลายเกินน้ำงี้เจ็บไปหมดอะมือนี่ไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงเลยเนี่ยอย่างมะนาวนี่บีบไม่ได้เลย บีบมันไม่ได้เลยจะไม่รู้สึกเลย นะ นี่แหละที่หลวงพ่อหายได้เพราะอะไรนี่แหละก็ยัง ให้ดูความรู้สึกแต่หลวงพ่อก็เห็นความรู้สึกเท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ ไม่ได้ทรมานแต่นี้ก็ไปตรวจเนี่ยไปเอ็กซเรย์ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ ก็ยังปกติ เราก็ยังนะ นี่แหละตอนเป็นมะเร็งยังสร้างสำนัก <laughs> สร้างไอ้น่ะไอ้ ที่ทำงานอ่ะนะ ที่วัดสนามในนะ ยังสร้างตึก3 ชั้น <laughs> ต้องปีนขึ้นปีนลงเนี่ยราคา2 ล้านลงไปดูได้เลยนะ ยังปีนขึ้นปีนลงพวกโยมก็บอกเนี่ยไปรับของเขาทำไมอ่ะหลวงพ่อ นะ <laughs> ออกแบบเองคุมงานเองแต่ก็มีความสุขอะ รู้สึกมีความสุขนะตอนเป็นมะเร็งทำงานไม่ได้เลย กวาดลานวัดนี่จะกวาดไม่ได้ มันไม่มีแรงอ่ะ นะ นี่แต่ก็ออกบริหารร่างกายนะต้องบริหาร เนี่ยแกว่งแขนวันหนึ่ง 5,000 ครั้งแต่ไม่ใช่เวลาเดียวนะ4 เวลา นะลำกระบี่กระบองอีกนะ จิตใจเราให้เข้มแข็งจิตใจยังไม่ตกเลยความรู้สึกยังไม่ตกเลยดูความรู้สึก เราก็พร้อมที่จะเผชิญกับอะไรอะไรอะนะเรียกด้วยมีความสุขไม่ใช่เราไปต้องไปฝืนใจเขินใจ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ แล้วพอให้คีโมมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่ก็จะดีนะมันจะเพลียนะถึงให้คีโมต้อง12 ครั้ง พอให้จบแล้วโอ้โหแย่เหมือนกันนะ2 ปีนะถึงนี้ค่อยๆดีขึ้นเนี่ย นะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเป็นปกติ2 ปีเต็มๆนะ นี่อยากจะบอกให้ใครที่เคยเป็นมะเร็งอันนี้อยู่ที่จิตใจนะ กำลังใจเนี่ย หลวงพ่อไม่มีเลยอยากจะไปวิตกกังวลมันจะหายหรือไม่หาย หรือต้องการให้มันหายหรือไม่ต้องการให้มันหาย ไม่มีอ่ะ เนี่ยมันจะเห็นความคิดฟังให้ดีๆนะมันจะไม่คิดอ่ะมันจะคิดทำไม ก็มันเป็นอย่างนี้ ถ้าต้องการให้มันหาย ถ้ามันไม่หายทำไม มันไม่หายมันก็ไม่หายอะไรไปอยากให้มันหายมันก็ทุกข์เปล่าๆอ่ะ ถ้ามันจะหายเราไม่อยากให้มันหายมันก็ต้องหาย ฟังให้ดีๆนะเนี่ยให้เห็นสัจธรรมเห็นความจริงอย่างนี้ ทุกสิ่งเลย นี่เราเรียกเห็นสัจธรรมหรือเห็นความจริงของทุกสิ่ง แล้วเราก็ไม่ทุกข์ เราก็มีความสุข ทั้งที่ร่างกายมันไม่สบายเราก็อยู่กับมันให้มันสบาย เดี๋ยวนี้ร้อนอากาศอบอ้าว เป็นไงรู้สึกสบายได้ไหม ก็อย่างนี้ แล้วให้มันมีความสบายได้ ใช่ไหม หลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้เนี่ยเราดูที่นี่อายุ80เห็นไหม ใครๆก็บอกแข็งแรง เพราะเราไม่ยอมให้มันท้อแท้ใช่ไหมเพราะเราเห็นความรู้สึก มันจะไม่ท้อแท้มันจะไม่เบื่อหน่าย นะมันจะไม่เซ็งไม่เบื่อ ถ้าเราไม่รู้มันจะเป็นความคิดเวลาเบื่อหน่ายท้อแท้นะ เอื่อมละอากับอะไรอะไรอย่างนี้เป็นทุกข์แล้ว เพราะถ้าเราเห็นดูความรู้สึก ให้มันตื่นตัวอยู่เรื่อยๆเราก็จะเห็นเราก็จะปรับได้อันนี้ต้องใช้เวลานะ ที่ดูอย่างนี้ให้ความรู้สึก ดูให้อยู่ตัว ให้มากขึ้นเนี่ยอย่างนี้น้องต้องหลายปีเอาสัก3 ปี หรือปีหนึ่ง2 ปี3 ปีจะต้องดีขึ้นอ่ะ ไม่นานอ่ะลองดูไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่าไปบอกว่าต้องนานเท่าไหร่ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เห็นไหม เป็นไงเดี๋ยวนี้ดูความรู้สึกสบายขึ้นไหม เป็นไงหายใจปลอดโปร่งไหมไม่อั้นไม่กั้น เนี่ย ก็ได้แล้วอ่ะเนี่ยถึงแม้แต่นิดเดียวฮะ อย่าลืมอันนี้เราจะไปเอาเยอะๆอ่ะ แต่นี้เราดูให้มันชิน เห็นให้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะ ดูให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะรู้เองมันจะรู้อะไรเป็นอะไร มันจะเห็นการกระทำนั่นเรานั่งอยู่ไงเราก็เห็นใช่ไหมรู้ได้ขยับเนื้อขยับตัวก็เห็นได้ ก็เป็นไปสบายไหมล่ะ น่าเห็นความรู้สึกอ่ะ ไม่ใช่มาเห็นอย่างนี้หรือมาจมอยู่ตรงนี้ ตาเราดูอะไรเราก็ยังเห็นความรู้สึกสบายตาก็ยังดูอะไรรู้อะไรได้ด้วยอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อย ให้มันเชื่อมโยงเข้าใจไหม รู้กายรู้ใจและให้มันเชื่อมโยงกับภายนอกธรรมดาพอเรารู้ใจรู้ความรู้สึกเราก็ลืมข้างนอกแล้วก็ไม่เห็นข้างนอกแล้วพอเห็นข้างนอกเราก็ไม่เห็นข้างใน อย่างนี้ต้องให้เห็นทั้งนอกทั้งในอย่างนี้